ขณะนี้สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พร้อมด้วยพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์และพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติเสด็จพระดำเนินและเสด็จมาถึงบริเวณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทแล้วนะครับ รถยนต์พระที่นั่งเทียบที่ประตูกำแพงแก้ว มีตำรวจหลวงสี่นายนำเสด็จสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวตามพระเกียรติยศนะครับ พระกรดที่กั้นถวายนั้น ได้เปลี่ยนมาใช้พระกรดที่มียอดพรหมพักตร์ตามพระเกียรติยศสำหรับสมเด็จพระเจ้าแผ่นดินเช่นเดียวกันครับผม ทุกพระองค์เสด็จพระดำเนินและเสด็จขึ้นทางอัฒจันทร์หรือบันไดทางฝั่งด้านทิศตะวันออกของมุขกระสันที่เชื่อมต่อระหว่างพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทและพระที่นั่งพิมานรัตยา
นะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะ
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินไปที่อาสน์สงฆ์ทรงประเคนสำรับภัตตาหาร แด่สมเด็จพระราชาคณะ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระเจ้าหลานเธอพระเจ้าทีปังกรรัศมีโชติทรงปฏิบัติด้วย การปฏิบัติสำหรับ การสดับปกรณ์พระสงฆ์จำนวน สามสิบ รูปที่สวดพระพุทธมนต์แต่วันก่อนและรับพระราชทานฉันเพลในวาระนี้ ก็ จบเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับจะพนักงานเชิญพระภูษาโยงทั้งสองผืนกลับเข้าที่ครับผม เมื่อทรงกราบพระพุทธรูปประจำพระชนมวารที่หน้าพระแท่นเศวตฉัตร และทรงกราบถวายบังคมพระบรมศพทรงรับความเคารพของผู้ที่เฝ้าทูลลองธุลีพระบาทแล้ว เสด็จพระดำเนินไปยังมุขทางด้านทิศเหนือของพระนั่งดุสิตมหาปราสาททรงจุดธูปเทียนเครื่องบูชากระบะมุขที่หน้าเตียงพระสวดพระอภิธรรม สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินลง ทางบันไดด้านมุขด้านทิศเหนือของพระนั่งดุสิตมหาปราสาทพร้อมด้วยพระเจ้าหลานเธอ ตามเสด็จนะครับ ทรงพระดำเนินผ่านแถวของข้าราชการที่เฝ้าทูลลองธุลีพระบาท มีตำรวจหลวง สองคู่สี่นาย นำเสด็จพระดำเนิน เจ้าหลานเธอทั้งสามพระองค์โดยเสด็จด้วยนะครับ